สวัสดีครับ มื้อนี้ <laughs> พาพี่พาน้องมากินซั่วข้าวปุ้นครับผม ใส่ข้าวคั่วผมนี่ <laughs> สูตรผม สูตรพิเศษ อู้ แซ่บๆ นำกันเลยครับมื้อนี้ ซั่วข้าวปุ้นครับผม ผมก็บ่ได้กินเหิงนะ แต่ว่าก่อนเฮาสิกินเนาะพี่น้องเนาะ อุ้ย ผมมีเรื่องสิเล่าให้ฟังคราวหนึ่งครับผม ฟังก่อน คลิปเมื่อกี้ผมเฮ็ดต้มเป็ดปลาไหลไป อู้ ผมเฮ็ดขั้นตอนการเฮ็ดให้พี่ให้น้องเบิ่งทุกอย่างเลยครับ ทุกอย่างเลย ตั้งแต่ใส่อิหยังแน่ แจ่วปรุงแบบใดแน่ ใส่อิหยังแน่ แล้วก็ใส่ผักแบบใด ผมมีปัญหาเรื่องกล้องอยู่ตอนนี้ ผมมีปัญหาเรื่องกล้อง ผมพยายามแก้ไขอยู่ครับผม บางเทื่อพี่น้องอาจจะเห็นแบบว่า <coughs> โอ้ย ขอโทษขออภัยครับผม สองมื้อสามมื้อคือยังบ่ลงคลิปอยู่ครับบ่าวแดง ผมพยายามแก้ไขเรื่องนี้อยู่ ผมบอกก่อนเลย เพราะว่าผมก็บ่ได้คิดว่าผมสิได้เฮ็ดช่องยูทูบ กับ FC เพิ่นขอผมมาหลาย ผมก็เลยจัดให้เพิ่น ผมเริ่มต้นจากศูนย์ทุกอย่างเลยครับ บัดนี้พอดีผมถ่ายทำในคลิปผมมันยาวกว่า 20 นาทีเนาะครับเนาะ มันก็เลยมีปัญหาเรื่องการโหลด ผมพยายามแก้ไขอยู่ตอนนี้ ผมกำลังแก้ไขให้มันดีอยู่ ผมเสียดายดีคลิปเมื่อกี้ผมเฮ็ดขั้นตอนให้พี่น้องเบิ่งคักแฮงอีหลี เบิ่งแหน่บักพริกก็ได้ครับ มา บ่ต้องเว้าหลาย ยายห่างพี่น้องเนาะ เพื่อเป็นการบ่เสียเวลา เฮามาจวดจ้าดกันเลยมื้อนี้ ยำขนมจีนซั่วข้าวปุ้น เลิกงานคือเก่าพี่น้อง ขอโทษขออภัย บรรยากาศอาจสิบ่ดีเนาะ บรรยากาศอาจสิบ่ดีครับผม อุ้ย กินอยู่ห้องคือเก่านี่แหละ เบิ่งแหน่ เส้นข้าวปุ้นงามคักอีหลีครับผม งามคักอีหลี ผมอยากเว้าเลย มา สุดยอด แซ่บครับ โอ้ น้ำสิซดก็แห้งเลยพี่น้อง บ่มีน้ำสิซด พริก โอ้ย แห้งไวเลยครับ เมื่อกี้น้ำเต็มถาด บ่มีน้ำมันสิแห้งแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยว ผักกับผัก สูตรผมนี่บอกก่อนนะครับ ซั่วข้าวปุ้นใส่มะกอก ซั่วข้าวปุ้นใส่มะกอกครับผม อีหลี ลองไปเบิ่ง เพื่อเป็นการบ่เสียเวลา สามหน่วยได้เลยครับ เม็ดมะกอก แซ่บๆ เลย มา เอา เบิดบ่เบิดกะวัดกันครับ อู้ ข้าวปุ้นบ่น้อยเด้ ผมซื้อมาหลายดีครับ เข่งหนึ่ง จักเขาฮ้องจั่งใดดอก ฮ้องมีเข่งแล้วพี่น้องเนาะ ผักกับผักออร์แกนิกมึงเนี่ยครับ บ่เคยกินดอก เบิ่งข้าวปุ้นครับ หลาย มันก็คล้ายกันกับผักสลัดบ้านเฮาแหละ ผมเบิ่งแล้ว ตักบ่ได้พี่น้อง ส้อมครับ ขออนุญาตใช้ส้อมนะมื้อนี้ โอ้ น้ำอยู่แจพี่ครับ ขออนุญาตซดน้ำหน่อยพี่น้อง ผักกะบังเนาะ มาตรฐานครับ บ่ได้กินจะฟ้าวเป็นหยัง มีลูกก็บอกหลาน บัง แหม พริกกับพี่น้อง ใกล้ๆ พี่น้องนะ เนาะ ไกลโพดของยาครับ มือพร้อมพี่น้อง บ่ใส่ก็บ่แล้วแหละครับ บ่ได้ใส่มือกะ แซ่บครับ กลัวสิขาดแน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> อย่าดอกเนาะ เนมคออย่าขาด ซ้อนนั่นเนี่ยครับ พี่น้องครับ มะระบ่ได้แล้ว มื้อนี้ผมบ่ได้ไปตลาดครับ คันไปตลาดบ่อึด มะระครับ หลายโพด เข่งน้อยนะครับ ข้าวปุ้น เข่งไอ้ เท่าใดเนาะ 15 บาทบ้านเฮานะครับ แต่มันก็บ่น้อยนะ ผมว่า ขนาดผมกินหลาย ผมยังกินเกือบบ่เบิดอะ บางเทื่อครับ สมใจอยากพี่น้องเอ้ย คือผู้เฒ่าเพิ่นว่านะครับ คิดอยากหยังกินหยังก็แซ่บเพิ่นว่า กระเทียมก็เบิดพี่น้อง มันใช่กับกระเทียมเข้ากันคัก เบิดเมือง มาตรฐานครับ อย่างยำข้าวปุ้นกับผักออร์แกนิกเพิ่นว่า โอ้ย กินเข้าไปแล้วผมสิบ่แตกตายบ่พี่น้อง เคยกินแต่ผักสลัดบ้านเฮาแหล้ว ใส่ฝุ่นขี้งัวขี้ควาย หดผักเช้าแลงเช้าแลง สิยังบ่เนาะพี่น้อง งามคือกัน แซ่บคือกันแหละ เบิดเลยพี่น้อง เบิ่งครับ โอ้โห หอม หอมข้าวคั่ว เบิ่งลูกโดดผม ผมยายเต็มพาข้าวเลย ผมยายเต็มกระโตกเลย ลูกโดด เป็นคนมักกินเผ็ดครับ กินแล้วก็แสบท้อง ทรมานเจ้าของมันเลย พาข้าวข้าม กระโตกความมันเครื่องกินนะพี่น้อง มื้อนี้ผมจะบอกสูตรให้ครับ ผมจะบอกสูตรให้ เวลาเรากินเผ็ดแล้วเราแสบท้อง ฟังดีๆ ครับ เวลาเรากินอีหยังเผ็ดๆ แล้วเราแสบท้อง คล้ายๆ เราสิเป็นกระเพาะ โอ้ย เกือบคว่ำ บ่ต้องไปหาหมอ อันนี้ประสบการณ์ผมเลยครับ ประสบการณ์ผมเลย นี่เล่าให้ฟัง กินหยังจั่งสิหาย ผมจะบอกพี่น้องเลยครับ โอ้ เบิดพอดีผักอะ กินน้ำผึ้งครับผม กินน้ำผึ้ง แต่ต้องเป็นน้ำผึ้งแท้ น้ำผึ้งแท้บ้านเฮาครับ ผึ้งแบบธรรมชาตินะครับผม กินสองกลืนเฮาเนี่ย เฮากินเข้าไปปุ๊บ เฮากลืนได้สองกลืนนี่พอ ถ้าบ่พอ 5 นาทีครับ หาย หายแน่นอน อาการแสบท้องคล้ายๆ เฮาสิเป็นกระเพาะ อันนี้ผมบอกเคล็ดลับเลยครับ ผมก็กินแบบนี้แหละ ลำไส้ผมถึงบ่เป็นหยัง ถือว่าเบิดครับพี่น้อง ถือว่าเบิด ใสสะอาดคือเก่า มาตรฐาน เนาะ สำหรับบ่าวแดงก็บ่มีหยังมากมายดอกพี่น้องเอ้ย คือเก่าแหละครับผม คันมักในการอยู่การกินของผมก็กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตามให้ผม แค่นั้นแหละ มื้อนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ มื้อหน้าพบพ้อกันใหม่ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าผมสิพาพี่พาน้องมากินอีหยัง สำหรับมื้อนี้ก็สิได้ลาพี่ลาน้องไปเพียงเท่านี้แหละ เพราะว่ามันใสสะอาดแล้วนะพี่น้อง ถือว่าใสสะอาดได้ส่ำนี้ครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ลาพี่ลาน้องไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะผมเนาะ คลิปหน้าพบพ้อกันใหม่กับบ่าวแดงครับผม ขอบคุณครับ